สวัสดีค่ะ อยู่กับหนูขวัญอีกแล้วนะคะ ในช่องหนูขวัญรถมือสองเกรดA ลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถ7ที่นั่งรถครอบครัวนะคะ ราคาไม่เกิน 500,000 บาทต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner นะคะ คันนี้ 3.0V ปี 2010 นะคะ ราคาตั้งขายเพียง 489,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ราคาไม่แรงเลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รถอาจจะปีเก่านะคะ ลูกค้าแต่รถไม่เก่าเลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้อยู่เลยค่ะ มาค่ะ มาชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้านี่เลยสูงต่ำในหลอดเดียวกันนะคะ ในส่วนของโคมนะคะ ลูกค้าอาจจะมีร่องรอยตามระยะเวลาการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวเราให้ช่างมาจัดการให้เลยค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ลูกค้าได้เป็นกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้ามีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ แท้เดิมโรงงานเลยค่ะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะคันนี้ยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางปีใหม่ ๆ เลยนะคะ เป็นยางปี 2022 นะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ได้เป็นกระจก สีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ กระจกนะคะ ลูกค้าได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในกว้างขวางแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า ได้เป็นสีทูโทนนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้า พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่เพียง 215,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ เฉลี่ยระยะเวลาการใช้งานแล้ว ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ หน้าจอนะคะ ลูกค้าได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ นี่เลยเชื่อมบลูทูธนะคะ เปิดเพลงฟังเพลินๆได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวแอร์นะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เย็นๆไปเลยค่ะ นี่เลย คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายๆ <laughs> ขับง่ายๆสบายๆไปเลยค่ะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ลูกค้านี่เลย เบาะไม่มีช้ำนะคะ ลูกค้า ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าดูแลรักษาง่ายนะคะ เบาะหนัง นี่เลยค่ะ ดูตะเข็บได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีปริไม่มีฉีกขาดนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยค่ะ มาค่ะ มาดูในส่วนของหัวน็อตกันบ้างนะคะ หัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะคันนี้นี่ ดูได้เลยนะคะ มาค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้ากว้างๆแบบนี้เลยค่ะด้านหลัง นะคะลูกค้ามีแอร์แยกมาให้แล้วนะคะคนนั่งด้านหลังไม่ร้อนอีกต่อไปนะคะ นี่ค่ะเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะลูกค้าสวยๆกิ๊บๆอยู่เลย ไม่มีฉีกขาดหรือชำรุดเลยนะคะ นี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้า ท้ายรถนะคะลูกค้ามีเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้ว2จุดนะคะนี่เลยค่ะ มาค่ะมาดูในส่วนของตัวอักษรโลโก้อะไรกันบ้างนะคะนี่เลยค่ะ ไม่มีตกหล่นสักตัวเลยนะคะลูกค้า หล่อๆแบบนี้ไปเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้า นี่นะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะลูกค้านี่เลยถ้ามันนั่งไม่พอนะคะลูกค้าเอาเบาะลงมาเพิ่มพื้นที่นั่งได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจจะดูรถจริงนะคะลูกค้ามาดูได้เลยนะคะที่สนุกค้าถนนร่มเกล้านะคะ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้า นะคะ หรือจะ add ไลน์มาเบอร์หนูขวัญก็ได้นะคะเป็นเบอร์ 0636731714 ได้เลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะลูกค้ารอบคันหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ รับรองเลยนะคะซื้อรถกับหนูขวัญไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะ มาค่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าเครื่องนะคะได้เป็นเครื่องแท้เดิมโรงงานเลยนะคะไม่มีดัดแปลงนะคะเป็นเครื่อง D4D นะคะลูกค้านี่เลย เครื่องแห้งๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้า นี่ค่ะ จุดแต้มสีอะไรตรงหมดทุกจุดนะคะ มาค่ะมาดูในส่วนของหัวน็อตกันบ้างนะคะ หัวน็อตนะคะลูกค้านี่เลยไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะคะ ในส่วนของแผ่นซับความร้อนนะคะลูกค้ายังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กิ๊บๆอยู่เลยค่ะ หัวน็อตนะคะลูกค้านี่เลย ไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะคะรับรองได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของโครงกันบ้างนะคะ โครงนะคะลูกค้านี่เลยค่ะไม่มีคดไม่มีงอนะคะ นี่รับรองนะคะลูกค้าไม่เคยชนหนักแน่นอนค่ะคันนี้ ไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเลยนะคะรับรองได้เลยค่ะ คันนี้นะคะลูกค้า Toyota Fortuner นะคะ 3.0V ปี 2010 นะคะ ราคาเพียง 489,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าหากลูกค้ามาจากคลิปนี้นะคะ หนูขวัญให้ไปเลยค่ะวารันตีเครื่องเกียร์นะคะ6เดือนเต็มๆค่ะ ครอบคลุมมากกว่า180รายการนะคะหากลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0636731714 ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูขวัญด้วยนะคะ